สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก FC ทุกคนทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นการ วิเคราะห์นะครับทั้งหมดด้วยกัน 1 2 3 4 5 5 สูตร แล้วก็อีกสูตรหนึ่งที่ไม่ได้เขียนลงนี้นะครับ เป็นสูตรนะครับเด่น นะครับ เด่นทั้ง เลขท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 แล้วก็เลขท้าย 2 ตัวรางวัลที่1นะครับ แต่ มันจะพิกัดไปที่เลขท้าย 2 ตัวรางวัลที่ 1 มากกว่านะครับ มากกว่า โอเคนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเหมือนเดิมคำเตือนนะครับคำเตือนก็ได้ขึ้นให้ก่อนที่จะ ดูคลิปแล้วนะครับ เป็นคำเตือนตัวหนังสือสีแดงๆนะครับ เลื่อนขึ้นให้อ่านนะครับรบกวนอ่านคำเตือนกันหน่อยนะครับ ให้รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ หรือจะใช้เปรียบเทียบนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ ตัวเลขมันเกิดจากการคำนวณนะครับ และความน่าจะเป็นส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ดูคลิปเสร็จนะครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจนะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ การวิเคราะห์ใหม่ๆนะครับ สูตรใหม่ๆนะครับ อันไหนที่บอกสูตรก็จะบอกสูตรนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะได้บอกสูตรไปแล้วตั้งแต่ ต้นของสูตรนั้นๆนะครับ บอกไปหมดแล้วนะครับ สูตรไหนที่บอกไปก็ต้องไล่ไปดูอีกทีนะครับ ผมจะไม่ได้คำนวณให้ดูนะครับ ว่าสูตรนี้คำนวณยังไงยังไงนะครับ ไป เลื่อนหาดูได้นะครับ อยู่ข้างล่างคลิปก่อนๆน่าจะหลายงวดนะครับ เพราะผมเอาสูตรเดิมที่เดินจริงมาเห็นไหมครับ เขียนมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับมันจะไม่สะอาดนะครับ เพราะว่า อันเดิมกระดาษแผ่นเดิมนะครับรันต่อสูตรไหนเข้าไม่เข้า สูตรไม่เข้าเราก็เอาสูตรที่อาจจะเอาสูตรที่เดินดีกว่ามาเทียบดูนะครับ ถ้าน่าจะเข้าต่อเราก็เอาอันเดิมต่อนะครับ มันแล้วแต่วิจารณญาณนะครับ ใครชอบ สูตรไหนนะครับ แนวทางไหนวิเคราะห์แบบไหนที่ชอบก็เลือกรับชมรับฟังได้นะครับ อยู่ที่วิจารณญาณและใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ งวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้ว เห็นไหมครับ ทั้งหมด 4 สูตร นี่สูตรที่ 8 ที่ถามกันมาเยอะมากนะครับ ถามกันมาในความคอมเมนต์นะครับหรือความคิดเห็นเนี่ยอยากให้ทำสูตรนี้ไวๆหน่อยนะครับ นี่เดี๋ยวทำให้เลยในสูตรในวันนี้นะครับ คลิปนี้ก็จะยาวไปนิดนึงนะครับ เพราะมันทำทั้งหมด 5 สูตรถึง 6 สูตรนะครับทำให้หมดเลย คือผมทำให้แล้วเดี๋ยวเอาผลมาให้เลยทีเดียวนะครับ จะไม่ได้ทำให้ดูนะครับ ตัวนี้มันเข้า3ตัวมันเป็นชุดวิน3ตัวส่วนใหญ่นะครับสูตรที่8กับสูตรที่5นะครับนี่เห็นไหมครับเลข8 100% เห็นไหมครับเขาจะมาเด่น เลขท้าย3 2ตัวรางวัลที่1นะครับนี่ไม่เคยพลาดปี64นะครับเดินตลอดนะครับสูตรนี้นะครับแล้วก็สูตรที่5นะครับ 100% เหมือนกันนะเห็นไหมครับยังไม่พลาดสักงวดนะครับมา1ถึง2ตัวนะครับ แล้วที่ผมตั้งประเด็นคือสูตรที่5กับสูตรที่8เนี่ยเขาชนกันปุ๊บเนี่ยวินมาเลยนะครับนำมาวินแล้วก็เข้าเลยนะนำมาวินปุ๊บเข้าเลยส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่นะ ถ้า2สูตรนี้ตรงกัน จะกลายเป็นเด่นที่สุดนะครับเด่นที่สุดแต่พวกนี้ก็จะเป็นลูกสมุนนะเอาง่ายๆนะครับมันก็เสี่ยงหน่อยเห็นไหมครับงวดที่แล้วนะครับเชื่อผมหรือยังนะครับ นี่งวดที่แล้วชนกันอยู่ที่4ตัวมา2ตัวนะครับมา6กับ7นะครับ เลขท้ายรางวัลที่1ก็6 เอ้ย7 6 1นะครับ7 6 1เห็นไหมครับมา2ตัวมา7กับ6เห็นไหมครับมันมีมางวดตัวเดียวก็มีนะครับงวดนี้มาเลข3นะครับ มาเลข3ตัวเดียวนะครับชนกันทั้งหมดได้3ตัวเดียวก็มาเลข3ออก37เห็นไหมครับตอนนั้นงวด037นะครับเห็นไหมงวดก่อนนี้ก็มา2ตัว ชน5ตัวมา2ตัวเลยดีไม่มา3ตัวเลยนะครับ นอกจากชน4ตัวมา2ตัวชน3ตัวมา2ตัวชน3ตัวมา2ตัวนะครับชน2ตัวมา1ตัวมีงวดที่ชนแล้วไม่มาก็จะเป็นงวดนี้แต่เข้าทุกสูตรเพราะนำมาวินกันนะครับงวดนี้ชนตัวเดียวมาเหมือนกันนะครับเนี่ยส่วนใหญ่ มา นี่ งวดนี้นำมาวินกันเข้าเฉยไม่หลุดสักสูตรนะครับ ทั้งหมดเนี่ยมันจะมีหลุดคือสูตรที่3นะครับหลุดงวดเดียว นะครับนี่งวดนี้ ที่มันออก72นะครับตัวนี้ไม่มี7กับ2เลยนะครับผมนะ มาดูงวดนี้นะครับ ผมจะไล่ตั้งแต่ สูตรที่3นะครับสูตรที่3เดี๋ยวเขียนผลกันก่อนนะครับมันอาจจะตัวเล็กหน่อยนะครับเพราะว่าผมอยากให้เห็นภาพรวมนะครับถ้าขยายมากก็เดี๋ยว มันจะ เขาเรียกว่าอะไรมันจะตาลายนะครับถ้าเรา ขยายมากก็ต้องขยับกระดาษไปมานะครับ นี่นะครับเข้าที่เลข6กับเลข7นะครับ นี่ สูตรนี้นะครับสูตรที่3นี่มีโอกาสเข้าหลักร้อยนะครับ110หน่วยนะครับสูตรที่3นี่ นะครับท้าย3ตัวแต่สูตรที่8สูตรที่5ที่6ที่7จะเข้า2ตัวนะครับเป็นเด่น2ตัวนะครับมันจะมีสูตรที่9อีกสูตรหนึ่งเดี๋ยวเอามาให้ดูวันนี้สูตรที่9สูตรนั้นก็เหมือนกันนะครับเขาเดินคู่มากับสูตรที่3นี่แหละนะครับคู่สูตรนี้ ทำนานแล้วด้วยนะครับเพราะมันเรียงไปเนี่ยเห็นไหมครับ3 5 6 7 8 9นะครับสูตรนี้เดินมานานมากๆนะครับ 6 7ดูชนกันเห็นไหมครับ สูตรที่7กับสูตรที่3เห็นไหมสังเกตเขาจะชนกันเห็นไหมครับเห็นไหมครับ3 4 5เห็นไหม6 7นี่ก็ชนกัน6 7เห็นไหมครับมีสูตรนี้ไม่ชนไม่เป็นไรนะครับอันนี้ก็ชน7เห็นไหมครับ6 7 8ชน6 7 8นี่ครับ1 2 3นี่ก็ชน3เห็นไหมครับก็มา3เห็นไหมครับ5 6 7ชน5 7 5 6 7นี่มา2ตัวนะครับ9 0 1นะครับชน0กับ1ก็มา0นะครับ เห็นไหมครับนี่ไม่ชนนะครับจับประกบออก6 1นะครับ อันนี้ก็ชนเลข5นะครับ นี่ชนเลข5ตัวเดียวนะครับ อันนี้จับประกบครับ อันนี้ไม่ประกบอันนี้ตัวนี้หลุด นี่ เดี๋ยวจะขีดก่อน ตัวนี้หลุดนะอันนี้หลุดใช่ไหมออก1 7อันนี้หลุดนะ นี่ สูตรนี้หลุด1งวดนะครับ นี่หลุด1งวด นอกนั้นก็ชนนี่ ไม่ชนปุ๊บประกบออก6 1นะครับอันนี้ชน7 6 7 8เลยนะครับ อันนี้7 8 9อันนี้ชน8 9ออก9นะครับ2 3 4อันนี้ไม่ชนประกบออก7 2เห็นไหมครับนี่ ดูนะวันนี้ประกบนี่หรือเปล่านี่ใช่ไหม3กับสูตรที่3กับสูตรที่7ประกบกันจะกลายเป็นเด่นหรือเปล่านะครับถ้ามันชนเด่นอาจจะกลายทำเป็นเลขเด่นถ้าไม่ชนประกบเป็นคู่นะถ้าประกบเป็นคู่ปุ๊บเอามาเทียบดูกับสูตรที่8กับสูตรที่5นี่ถ้าคู่เข้าสูตรที่8กับสูตรที่5มีโอกาสออกนะครับมีโอกาสออกนะแต่ตามนี้นี่ยังไม่รวมสูตรปักหลักนะครับถ้าเดี๋ยวจะนำไปประกบนะครับไปเทียบดูกับสูตรปักหลักนะครับ มันก็จะตรงกันนะครับมันจะได้เลขที่แคบลงนะครับมันจะทำให้แม่นยำขึ้นนะครับ2ตัวเอา2ตัวเดียวนะผมไม่ได้วง หลักร้อยนะไม่นับนะครับ นี่1เห็นไหม1เห็นไหมมันไม่เข้าพวกเห็นไหมตัวนี้ไม่มีในเด่นเลยเห็นไหมครับ9 0 1 2 3แต่มันเข้าเลข1ครับมันเข้าเลข1นี่6 1ทีเด็ดเขา สูตรที่8ทีเด็ดเขาอยู่นี่ ทีเด็ด สูตรที่8มาดูสูตรแรกครับสูตรที่3คือสูตรนี้นะครับ นี่นะครับสูตรที่3เขียนผลก่อน7 6 1 อันนี้มันเป็นสูตร3หลักนะครับสูตรที่3 110หน่วยมาสูตรไหนก็ได้นะครับมาตัวไหนก็ได้ มาหลักไหนก็ได้นะครับงวดนี้นะครับได้9901นะครับงวดนี้ สูตรนี้ ส่วนใหญ่ก็จะมาหลัก10หลักหน่วยนะครับสูตรนี้ ตั้งแต่2พฤษภาคมหลุด1งวดนะครับคืองวดนี้งวดที่16ตุลาจะเดินต่อหรือไม่เดี๋ยวมาลุ้นช่วยกันนะครับ901เขียนไว้เลยนะครับ901นะครับดูสูตรที่5ครับ <coughs> ตัวนี้นะครับสูตรที่5สูตรที่5ไม่เคยหลุดนะครับ 100% นะครับ มา1 ถึง 2ตัว 6 1มาเลข6นะครับ ปึ๊บ วันนี้ครับได้ตัวนี้4 5 6 7 8 9นะครับ ปากกานะครับ4 5 6 7 8 9นะครับ นี่ เดินจริงรันจริงนะครับตามนี้4 5 6 7 8 9นะครับถ้าใครอยากรู้ว่าคำนวณยังไงนะครับ ย้อนไปดูคลิปต้นๆนะครับ ก็ตั้งแต่ประมาณงวดวันที่1นะครับ1กันยานะครับคลิปนี้ผมจะ บอกวิธีการคำนวณอยู่นะครับเป็นสูตร A5 นะครับชื่อรหัสมันนะครับ4 5 6 7 8 9นะครับจะมีอย่างน้อย1ตัวในนี้ ก็ตามนี้4 5 6 7 8 9เขียนลงในช่องนะครับ นี่สูตรที่5นะครับ นี่มาดูสูตรที่6นะครับ สูตรที่6สูตรที่6ก็เด่นนะครับ2ตัวนะครับ6 1มา1 งวดนี้นะครับงวดวันที่1ธันวานะครับงวดวันที่1ธันวา ได้ตัวนี้นะครับ5 6 7 8 9นะครับ5 6 7 8 9สำหรับสูตรนี้เขียนไว้ตรงนี้นะครับ สูตรที่6ใครที่ไม่เข้าใจแสดงว่าไม่ได้ฟังนะครับเลื่อนผ่าน นะครับพอมาเปิดถึงปุ๊บมันก็จะงงนะครับ สูตรที่7นะครับสูตรที่7ที่7สูตรที่7เริ่มรันตั้งแต่วันที่2นะครับ2พฤษภาคมนะครับหลุด1งวดงวดที่ออก17นะครับ เลขท้ายรางวัลที่1 2ตัวรางวัลที่1งวดที่ออก17นะครับ61เข้าเลข6เอาง่ายๆคือหลายๆสูตรนี้มันเข้าได้แน่แต่ว่ามันจะเข้าเด่นตัวไหนนะครับ ตัวไหนจะเด่นสุด มันมีชนกันตัวเดียวก็มีงวดนี้น่าจะชนกันตัวเดียวดูแล้วน่าจะชนกันตัวเดียว1ธันวานะครับ9012นะครับสูตรนี้9012สูตร4ตัวนะครับมีโอกาสเข้า 40% แต่สามารถลดต้นทุนได้ถึง 60% ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สูตรนี้9012นะครับ เขียนใส่เลยครับ9012 ปึ๊บเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับ4สูตรนะครับ มาดูสูตรที่8นะครับที่ทุกคนตามหากันสูตรที่8ยังไม่เคยหลุดนะครับสูตรที่8ยังไม่เคยหลุด นะ สูตรที่8ยังไม่เคยหลุดยังไม่เคยหลุด นี่1ธันวา64นะครับ เข้า6กับ1เลยเห็นไหมครับมา2ตัวกันเลยทีเดียวเห็นไหมครับ มันที่ผมได้ให้ดูนะครับตอนที่ผมวิเคราะห์ชุดรวมนะครับเนี่ยผมบอกเนี่ย เขาจะไม่เคยมาแบบ มาตัวเดียว2งวดติดนะครับเขาจะมาตัวเดียวปุ๊บแล้วก็มา2ตัวมาตัวเดียวปุ๊บมา2ตัวเมื่องวดล่าสุดนะครับมีแต่มา2ตัวนี้ติดกันไม่เคยมาตัวเดียวติดกันนะครับ นี่รอลุ้นงวดที่1ธันวาเนี่ยจะมาตัวเดียวหรือมา2ตัวนะครับผมว่าคิดว่าอาจจะมาถึง2ตัวนะคอยดูนะครับ มา3ตัวด้วยเลยงวดเมื่อกี้ แต่อันนี้มันเป็นสูตร เด่นเลขท้าย2ตัวนะครับแต่มันออก3ตัวเลยงวดเมื่อกี้นะครับเนี่ย761เห็นไหมครับงวดนี้ได้ตัวนี้ครับ 901246ครับผม 901246 901 901246 โอเค 901246 สูตรที่8นะครับงวดวันที่1ธันวา901246 เขียนใส่นี่ครับ901246 นี่ อันนี้เป็น5สูตร ใช้จริงเดินจริงนะครับมีอีกอันนึงนะครับอีกอันนึงนี่สูตรที่ A9 ครับผมนะครับ A9 นะครับ นี่ครับ สูตรตามนี้ ผมรันตั้งแต่วันที่16นะครับ16มีนานะครับเด่นบน110หน่วยไม่รู้ว่าจะมาหลักไหนนะครับชื่อรหัส A9 นะครับใครรู้วิธีคำนวณก็เลื่อนลงไปดูคลิป นะครับ เดินไปได้ประมาณคลิปที่16กันยานะครับผมจะบอกวิธีคำนวณให้ครับมันดูแค่1งวดนะครับหลุดแค่1งวดก็มีโอกาสเข้าถึง 90% นะครับแต่เป็นเด่น3ตัวมันดูงวดล่าสุดนะครับ761นะครับผม มาที่เลข1นะครับ นี่มาที่เลข1งวดนี้นะครับได้ตัวนี้781ครับ สูตรนี้ได้ที่781ได้781ดูสังเกตมาช่องกลางเนี่ย3งวดแล้วนะครับงวดนี้จะมาช่องไหน นะครับ 781ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าด้วยนะครับ นะก็ลุ้นดู3ตัวมีโอกาสมาถึง 30% แต่ก็ลดต้นทุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ถึง 70% นะครับ หมด 781มาดูนะครับทีนี้ มาดูชนครับ5สูตร เหมือนเดิม5สูตรชนเด่น หลัก หน่วยกับหลัก10รางวัลที่1 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ ขออนุญาตทำเป็นตัวเล็กๆหน่อยนะครับจะได้ดูภาพรวมนะครับ เลข0ครับมีกี่สูตร1สูตร2สูตรนะครับ3สูตร1 2 3เลข1 1สูตร2สูตร3สูตร2 3เลข2 1 2สูตร เลข3เลข3ไม่มี เลข4 1สูตร2สูตร เลข5 1สูตร2สูตร เลข6 1สูตร2สูตร3สูตร เลข7 1สูตร2สูตร เลข8 1สูตร2สูตร เลข9 1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร นี่ พอจะชัดเจนไหมครับผมนะครับถ้าฟังนะครับถ้ามาดูกับ สูตรตัวสุดท้ายนะครับ A9 เมื่อกี้นะครับ A9 เมื่อกี้781เห็นไหมครับ นี่781เราก็เขียนเพิ่มเข้าไปในส่วนของ781ก็มี7 8แล้วก็1เห็นไหมครับ781ดูกลายจะเป็นตอนนี้9เด่นอยู่นะครับ9นะครับ นะครับแล้วก็ตัวรอง ก็คือเลข1เห็นไหมครับเลข1ชน4สูตรนะครับถ้ารวมทั้งหมดเลย6สูตรเลข1จะชนอยู่4สูตรนะครับ เห็นไหมครับ เลข9ชน5สูตรเลข1โผล่ขึ้นมา4สูตร นี่ ก็จะเป็น x 1 x นะ x x 9นะครับ แบบนี้นะครับคือพิกัดเนี่ยผมจะ มันค่อนข้างเด่น ไปในส่วนของ หลักสิบกับหลักหน่วยนะครับมันค่อนข้างไปในทางของหลักสิบกับหลักหน่วยนะครับตอนนี้9ตัวเดียวนะครับ ถ้าแค่5สูตรนี้นะ9ตัวเดียวแต่ถ้าเอาสูตรที่9คือสูตร A9 รหัสมันเนี่ยมันจะเพิ่มเลข1เข้ามาอีกตัวหนึ่งก็จะกลายเป็นเลข1เด่นรองตัวรองลงมานะครับเขียนไว้ก่อนนะครับ ตัวรอง ตัวเด่นก่อน9นี่ไม่ได้ปักหลักนะครับไม่ได้ปักหลักแต่เป็นสูตรเด่น ถามว่าชนตัวหนึ่งเคยมาไหมเคยมาครับ ชนตัวเดียวเคยมาครับ งวดที่ชน9เนี่ยเคยมาเหมือนกันออก79งวดนั้นนะครับแล้วก็ชน5ออก25นะครับชนตัวเดียวมาเนี่ย เคยมา2งวดนะครับชน9กับชน5ออกทั้งคู่นะครับเลขท้าย2ตัวล่างงวดนี้เลขท้าย2ตัวรางวัลที่1นะครับวันนี้เลขท้าย2ตัวรางวัลที่1สูตร5สูตรนี้รวมกันชนอยู่ที่เลข9ตัวเดียวไม่ปักหลักอาจจะมาหลักหน่วยหรือหลัก10นะครับตัวรอง1ตัวเดียว นะครับตัวรองคือ1ตัวเดียวชนเลข9ตัวเดียวนะครับทีนี้มาดูนะครับ ถ้าจะ สูตรนี้ เดี๋ยวนะ สูตรที่3กับสูตรนี้ใช่ไหมครับที่ผมบอกนะครับถ้ามันชนกัน ถ้ามันเด่นชนกันก็จะกลายเป็นเด่นก็คือมันมีเลข9อยู่แล้วชนอยู่แล้วเพราะเลข9มันชน5สูตรก็ดังนั้นก็คือ9นะครับเราก็ไม่ต้องไป นำมาประกบคู่กันก็ได้เพราะมันเหมือนกัน ทีนี้5กับ8นะครับนี่เลข5สูตรที่5กับสูตรที่8เนี่ยนะครับสูตรที่8เข้า3ตัวเมื่อกี้นะครับสูตรนี้มันอาจจะไม่เข้า2ตัวนะครับอาจจะไม่เข้า3ตัวอาจจะเข้าแค่2ตัวหรือ3ก็ไม่รู้นะครับ อันนี้นะครับงวดก่อน37นี่ก็ไม่เข้านะมันไม่เข้าหลายงวดอยู่นะ มันไม่ได้เข้าต่อเหมือนสูตรที่8นะสูตรที่8จะวิน2ตัวสวยมาก ถ้ามันวินมันจะเป็นแบบนี้นะครับถ้ามันเข้าอีกนะ9เด่นมากเราปักไปที่เลข9เลย90 91นะครับ92 94 96แค่นี้ครับ90 91 92 94 96มันชนกับเลข5สูตรกับ5ไหม91 91 94มันชนแต่94กับ96นะครับ มันชนแต่94กับ96 946มันชนกันนะครับสูตรที่8กับสูตรนี้นะครับสูตรที่8กับสูตรนี้ เดี๋ยวมาดูในส่วนของ นี่ก่อน หลักหน่วยนี่ครับ9หลักหน่วยเขาจะมาอีกไหม นี่ งวดก่อนมา61เห็นไหมครับมีที่วินไม่มานี่มีกี่งวดเดี๋ยวดูก่อน นี่วันนี้72 72มานะครับ นี่ไม่มา35มา75มา05มา3งวดแล้วก็งวด71ไม่มา มางวด72มา แล้วก็37ไม่มา61มา จะไม่มาหรือเปล่าหรือจะมา ถ้ามาตอนนี้เหลือแค่96ที่ชนกันกับชุดนี้นะครับ ใช่ไหม96เมื่อกี้มันได้96นะครับ 9 6 4เนี่ยพูดถึงที่ชนกันก็จะเหลือ 96 ตัวเดียวคู่เดียว ก็จะไม่ต้องซื้อ 6 ไม่ต้องซื้อ 96 ซื้อ 69 เพราะ9มันอยู่หลักนี้ เดานะครับ อันนี้คือเดานะครับ อันนี้คือเดาสูตร ลงคันนาลงป่าลงเขานะครับ ตัวนี้คือเป็นจุดสังเกตเฉยๆนะครับ แต่เด่นสุดคือเลข9นะครับ ตัวรองก็คือเลข1ตามนี้ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ